ค่ะก็ระหว่างทางกลับนะคะเมื่อกี้เรากลับมาจากสวนใหญ่ตรงโน้นถึงทางผ่านมันจะมีสวนเหล็กปาล์มเหล็กอยู่อายุต่อได้ปีติ้งทางนี้
6 ปี
ค่ะเป็นของลูกสาวปีติ้งเองนะคะแต่ว่าทำงานข้างนอกนะคะ
ของลูกสาว ไม่ได้ดูแล
ไม่ได้ดูแลค่ะทำงาน อื่นด้วยแล้วก็ส่วนนี้ไม่ได้มาดูแลคุณแม่ดูแลให้ ค่ะซึ่งคุณแม่บังคับ
หักคอเลย
หักคอค่ะหักคอเลยคือบังคับ ภาษากลางบอกบังคับลูกเลยอ่ะมัดมือชกเลยค่ะว่าให้ใส่เกลือจืดเมื่อก่อนปาล์มเขาเป็นยังไงคุณแม่เล่าเลย
เมื่อก่อนปามทางเรื่องทางไม่สมบูรณ์ไม่อ้อรู้ไม่มีรู้เลยเอาลองเอาเกลือจืดมาใส่ให้แล้ว
ค่ะ <laughs>
เลยพอว่าเมื่อก่อนได้ค่ายครั้งได้2-3 พันตั้งแต่ใส่เกลือจืดได้ถึงมืดเลือเลย
ค่ะปาล์มกี่ตอนคะพี่ติ้ง
ปาม130 ตัน
ค่ะปาล์ม130 ตอนอายุ6 ปี เมื่อก่อนขายได้
3,000 2,500แถวนั้นเนี่ยไม่เคยเกิน
ไม่เกิน 3,000ค่ะขายเมื่อก่อนไม่เกิน3,000ตึงหัวใส่เกลือจืดเข้าไปตอนละกิโลได้3
3 โลเหมือนกัน
โลนะคะได้ตอน3 โลตึงกาพอหลังจากได้เกลือจืดแล้วผลผลิตเป็นยังไง
ค่อนแร่ตัดได้7,000 กว่าบาทพอค่อนซ่องได้หมื่นว่า
มันค่อยๆดีขึ้นนะพี่ติงนะ
ใช้ ต้อง
ค่ะ
ค่อยดีขึ้นเพราะว่ามันเพิ่งใช้เลยนี่เพิ่งใช้
ค่ะเพิ่งชายแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ไปครั้งแรกเลยนี่เพิ่งใช้ไปคนเดียวเลย
ค่ะตึงกาลูกเศร้าหวาบหรือมั่งคุณเมย์ทีนี้
ยอมรับรู้เศร้ายอมรับว่าเกลือจืดแม่ดีจริง
คือไม่หวาเมแล้วเนอะแต่ก็นอนไปเอาได้มาใจนี่หวาแล้วเขาหวาไหม ไม่เขาไม่หวานะคะแต่ว่า
เขาไปใครรู้เรื่องบอกเขาไม่ได้มาตรงนี้
ก็ไม่ได้ทำส่วนแต่ตอนนี้คือพอคุณแม่บังคับ ให้ใส่เกลือจืดบังคับให้ซื้อเกลือจืดอะเอาง่ายๆพอมาใส่แล้วก็คือเห็นผลแล้วลูกสาวยอมรับไหมคุณแม่ตอนนี้
ยอมรับแล้วแจ้งว่าเดี๋ยวชวนนู้นใส่เกลือจืดแล้วแจ้งว่าอย่างนี้ชวนก่อน
<laughs> มีอีกส่วนหนึ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนู้นใส่เกลือจืดแล้วนะคะค่ะ
นี่เนาะลูกโอ้
ค่ะ
แล้วไปใส่มังคุดก็นะมังคุดว่านเมื่อวานไปเก็บมังคุดว่าน
มังคุด
หวานอีกมังคุดอ่ะ
ค่ะรสชาติ มันช่วยรสชาติดีขึ้นเลยค่ะ
มันใช้ช่วยรสชาติได้จ้ามันก็มันกินอบเปรี้ยวๆนะอันนี้ขนาดไปเก็บถึงกินเลยก็อย่างว่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเก็บจากตอน
จะเตือนกินเลยนู่นไอ้ล้านตัวที่อยู่ในบ้านมันว่าอู้ไม่เท่าว่านร้อยจังวะ
ขาว่าน ค่ะแต่ด้วยมังคุดตึ้งมังคุดที่เป็นดอกขึ้นไหมพี่
ลูกมาอย่างแรงเลยที่ว่าไทยพี่ไทยทีละวันก้อนวันรู้เห็นไหมตอนเป็นดอย
ค่ะ ค่ะ
เต็มต้นเลย
ค่ะ
เห็นแต่ดอไม่มีนั่นเลย
ค่ะใส่เกลือจืดพี่ติ้งนี่ คือรู้สึกอบอุ่นมากค่ะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ติ้งมากๆนะคะที่ว่าเข้ามารวมเป็น สมาชิกอีกคนนึงในครอบครัวเกลือจืดค่ะขอบคุณพี่ติ้งที่ว่าเปิดใจใช้เกลือจืดแล้วก็แนะนำให้คนอื่นได้ใช้ด้วยที่ว่าแกไม่ได้ว่างอะไรเลยอะค่ะแกว่างที่จะแบบให้คนอื่นก็ได้ผลผลิตมากขึ้น เหมือนตัวพี่ติ้งเองเนาะ
จ้าจ้า
อยากให้คนอื่นเขาทำแล้วไม่เหนื่อยอะค่ะทำแล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้นลงทุนแล้วก็คือให้คุ้มค่านะคะค่ะ
คือนี่ทดลองมาแล้ววะทดลองใส่ให้ทุกอย่างเลยว่ามันได้ผลไม้และใส่มาทุกอย่างใส่ทุกผลไม้ทุกอย่างเลยรู้ว่ามันได้ผลดีทุกอย่างเลยทุกตัวเลย
ค่ะ
ที่ว่าเราทดลองใช้มา
ตีชาย ก็พอใจนะพี่ติ้งนะไม่ต้องถามแล้วนะว่าพอใจไหมนะ
จ้า